ไหนดูสิเริ่มรอแล้วยัง ผมเริ่มรอแล้วครับเนี่ย เริ่มมีสีน้ำเงิน นี่ครับ จับดูหน่อยอยู่นิ่งๆนี่นะครับเริ่ม มีสีออก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เป็นสีดำดำมันเงาปีกแมงทับนะครับ ก็จะเหมือน สีน้ำเงินเป็นในตัว นี่ผมเริ่มรอแล้วครับ ขนที่ใต้อก อ่ะอยู่นิ่งๆจับดูหน่อย เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสีออกน้ำเงิน ตัวนี้เป็นขุนทองใต้นะครับ โอ้ย อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่นะครับออกจะออกสีน้ำเงิน สีสวยดีนะครับ ตัวนี้เป็นขุนทองเหนือนะครับจิ๊บเล็กเรา ไม่มีความมันเงาเป็นสีน้ำเงินเหมือนขุนทองใต้เลยครับ ขุนทองใต้จะมีความมันเงากว่า จิ๊บเล็กเราโอ้ย บินไปแล้วครับ แต่ก็สวยนะครับสวยในแบบนกขุนทองเหนือเนาะ ตัวเล็กๆเชื่องๆนะครับ ไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนขุนทองใต้ ถ้าถามถึงความต่างนะครับนี่นะครับ เราเวลาเราเทียบเป็นวิดีโอมันจะชัดนะครับโอ้ย ตัวจะใหญ่กว่านะครับปากจะหนากว่าเยอะเลย สีก็เดี๋ยวรอกล้องโอ้โอ้อย่าทำน้อง อย่าทำพี่ เนี่ยนะครับสีจะออกน้ำเงินกับออกเทาๆความแตกต่างอ๋ออุ้ยไปเลย ดื้อ นี่นะครับ เฮ้ยใครไปรังแกพี่มึง ความจริงมันต่างกันแม้แต่ท่ายืนนะครับสังเกตไหมขุนทองใต้มันจะยืนสูงๆมันจะไม่ค่อยทำตัวต่ำนะครับมันจะทำตัวสูงตลอดเวลา จะยืนขาถ่างๆ ไม่เหมือนขุนทองเหนือขุนทองเหนือจะยืนขาชิดๆหน่อยแล้วก็จะทำตัวต่ำๆผมว่าคอมันสั้นด้วยแหละ แต่ขุนทองใต้คอมันยาวกว่า แต่อันนี้เราพูดถึงขุนทองใต้แท้ๆนะครับเพราะตัวนี้เป็นใต้เกาะลิบง มันเป็นขุนทองใต้แท้ มันจะยืนทรงนี้เลยครับทรงเดียวกับอีกา เพราะว่าจริงๆนกขุนทองกับอีกาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันนะครับ ผมจำผิดหรือเปล่าใช่ละขุนทองกับอีกาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกัน มันถึงพูดได้เหมือนกัน โอ้ไม่แกล้งแล้ว <laughs> ไม่แกล้งแล้ว ขุนทองเหนือจะนิสัยออกขี้อายขี้อายนะครับ จะไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนขุนทองใต้ เพราะว่ามันตัวเล็กด้วยแหละครับ มันจึงมีนิสัยขี้ระแวง เพราะว่ามันก็กลัวจะมีตัวอะไรมาทำร้ายมันเนาะ ต่างจากขุนทองใต้นะครับ ขุนทองใต้มันตัวใหญ่ มันจะไม่มีนิสัยขี้กลัวหรือว่าตกใจอะไรง่ายๆ เนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยกลัวอะไรหรอก อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างนกขุนทองเหนือกับนกขุนทองใต้นะครับ แต่พูดถึงว่าต้องเป็นใต้แท้นะครับ ผมไม่อยากลงละเอียดลึกว่าขุนทองไหนเป็นขุนไม่ใช่ขุนทองใต้แท้ๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนเลี้ยงขุนทองก็จะมาว่าผมอีก แต่ผมจะบอกว่านกขุนทองเหนือกับนกขุนทองใต้มันต่างกันยังไง มันไม่ได้ต่างกันแค่ที่ ขนาดนะครับ แต่มันต่างกันหลายจุดต่างตั้งแต่ท่ายืน ทรงหัวความหนาของปาก ความเวลามันยืนอะนกขุนทองใต้มันจะทำตัวสูงๆตลอดเวลา มันไม่ค่อยทำตัวต่ำหรอกครับ เหมือนพวกนกขุนทองเหนือเห็นไหมครับ มันจะทำคอสั้นๆตัวต่ำๆ แต่นกขุนทองใต้มันจะยืนแบบ ดูแบบสง่าสง่าตลอดเวลา นี่นะครับ